การเลือกใครมาเป็นคู่ชีวิต ให้เลือกคนที่มีศาสนาเป็นสิ่งแรก และความรักเป็นสิ่งถัดไป หากเราแต่งงานกับคนที่ร่ำรวย เราจะได้ทรัพย์สินเป็นมรดก หากเราแต่งงานกับคนที่มีความรู้ศาสนา คนที่เอาใจใส่กับศาสนา เราจะได้ความรู้ การเอาใจใส่กับศาสนาเป็นมรดก คู่ชีวิตที่เป็นนักธุรกิจ ที่ไม่เอาใจใส่กับศาสนา จะคุยกับเราเกี่ยวกับธุรกิจทุกครั้งทุกวัน จนในสมองของเราในแต่ละวันมีแต่เรื่องธุรกิจ เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องความสบายในดุนยาเท่านั้น คู่ชีวิตที่มีศาสนา มีความรู้มีอีหม่าน จะตักเตือนเราให้อ่านดูอา สอนเราเรื่องดูอา เรื่องเกี่ยวกับอิสลามที่เราไม่รู้ และเราก็สามารถสอนลูกๆเกี่ยวกับความรู้ศาสนา สามารถช่วยลูกติวตำราเรียนทั้งศาสนาและสามัญได้ การเลือกคู่ชีวิตนั้นควรคิดและเลือกให้ดี หากมีครอบครัวที่หมกมุ่นแต่ในเรื่องดุนยา ลูกๆจะถูกเลี้ยงด้วยสิ่งแวดล้อมที่มีความเป็นดุนยา สุดท้ายความมีศาสนาอาจจะซึมเข้าไปในร่างกายไม่ได้ ความคิดความอ่าน กลายเป็นดุนยานิยม ความคิดหมุนไปทางดุนยา มีเวลาอ่านตำราดุนยาแต่ไม่มีเวลาอ่านอัลกุรอาน ไม่มีเวลาเรียนศาสนา สุดท้ายเราและลูกของเราจะเติบโตไป ในสภาพที่อ่านอัลกุรอานไม่เป็น และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสงสารและน่าเวทนายิ่งนัก เวลาเราจากโลกนี้ไป ลูกที่เราหมดเงินไปหลายแสนหลายล้าน เลี้ยงให้เติบโตมา ส่งเรียนสูงๆนั้นไม่สามารถอ่านดูอาได้แม้แต่บทเดียว อ่านอัลกุรอานก็ไม่เป็น สุดท้ายคนที่ขาดทุนคือตัวเราเอง เนื้อหาบทความแมตตี้อิบนุฟาติมฮามาดี อันฮัมดุลิลละ หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิตให้เราทุกคน อินชาอัลลอฮ์